โอ้ครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ หอมเครื่องเทศสมุนไพรครับ โอ้โห ดูครับ ต้มเสร็จแล้วนะครับ นี่คือไฮไลท์ครับ ไข่สุดยอดเลยนะครับ โอ้ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่กระเทียมพริกหอมนะครับ ลงไป ใส่ครับตะไคร้ใบมะกรูดขมิ้นลงไป นี่ครับ ใส่ใบมะขามลงไปให้มันเปรี้ยวออกรสเปรี้ยวก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็คนครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับ เครื่องปรุงเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่อึ่งที่เราลวกไว้นะครับ นี่ครับใส่อึ่งที่เราลวกไว้นะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ที่เราทำความสะอาดนะครับ ปิดฝาครับ เสร็จแล้วปิดฝาไว้นะครับ โอ้ครับ ตอนนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับ หอมเครื่องเทศสมุนไพรครับโอ้โห น้ำซุปเดือดเต็มที่นะครับ หอมมากครับวันนี้ สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวต้มสักพักก่อนนะครับ ค่อยปรุงรสครับ พอเดือดไปสัก30 นาทีปรุงรสนะครับ ตามใจชอบนะครับ ครับปรุงรสตามใจชอบนะครับ รสดี รอให้อึ่งเปื่อยก่อนนะครับ เปื่อยแล้วครับ เริ่มเปื่อยแล้วครับ น้ำก็งวดลงแล้วครับ อีกสักพักหนึ่งนะครับ เราจะใส่กะเพรากับต้นหอมนะครับ ปิดท้ายนะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็สุดท้ายแล้วครับ เนื้อเปื่อยแล้ว เราก็จะใส่นะครับ กะเพราใบกะเพรานะครับ ตอนสุดท้ายนะครับ ใส่กะเพราลงไป ครับ แล้วก็ใส่ต้นหอมนะครับ ลงไป ก็คนนะครับ เรียบร้อยครับ ต้มยำอึ่งนะครับ แบบบ้านๆนะครับ มี ขมิ้นนะครับ ใบมะขาม กะเพรานะครับข่าตะไคร้ครับ แบบบ้านๆครับ ไปชิมกันเลยครับ นี่ครับ โอ้ไข่เต็มๆเลยครับ นี่ครับไข่ เต็มๆเลยนะครับ ตักมาครับนี่ต้มเสร็จแล้วครับ โอ้ไฮไลท์อยู่ตรงนี้นะครับ ไข่เต็มๆเลยครับ พี่น้องครับโอ้โห ไข่เยอะมากเลยครับไข่ทุกตัวเลยนะครับ ดูครับ ดูครับ ต้มเสร็จแล้วนะครับนี่คือไฮไลท์ครับ ไข่สุดยอดเลยนะครับ โอ้โห มาครับมาอร่อยกันครับ ชิมดูครับ น้ำซุป นะครับต้ม แบบบ้านๆนะครับ ต้มอึ่งใส่ใบมะขามอ่อน สุดยอดครับ เครื่องเทศ อร่อยมากครับ ไข่ทุกตัวเลยนะครับเราใหม่ลองดูอีกตัวครับ นี่นะครับตัวเล็กๆครับนี่ไข่ไหมครับ มีเหมือนกันครับนี่ครับสุดยอดเลยครับ ไข่ทุกตัวเลยครับ นี่น้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มพิเศษทำแบบบ้านๆนะครับ ก็นี่ต้มยำ นะครับสูตรบ้านๆนะครับ ต้มยำอึ่งใบมะขามอ่อนนะครับ ดูครับ ไข่เน้นๆเลยครับ เดี๋ยวเราจะชิมไข่ล้วนก่อนครับเป็นไงครับ โอ้ ครับ มันมาก สุดยอดครับ เดี๋ยวรอบนี้นะครับเราจะใส่ น้ำจิ้มดูนะครับน้ำจิ้มสูตรพิเศษแบบบ้านพริกป่นน้ำปลามะนาวครับ ว้าว มาครับพี่น้องครับ ยอดครับ น้ำจิ้ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกินเที่ยวเล่น channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ